กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Vintage Hit Song ครับ คุณลุงทรนะคุณคุณเคยเป็นเหน็บชาไหม
ครับ อา ต้องเป็น ต้องเคยเป็นกันทุกคนแหละครับ
ใช่ไหมนั่งขัดสมาธินานๆ
อา นั่งท่าไหนที่มัน ที่มันทับ ทับกล้ามเนื้อเราเนี่ย
อ่า
อาเลือดมันไม่เดิน
หรือ ไม่บางทียืนนานๆเนี่ยปลายนิ้วเท้าเนี่ยอาจจะเป็น
ผมไม่เคยเป็นนะครับถ้ายืนนาน
อ่า
ๆเนี่ย
อย่างผมเนี่ยวิ่งก็เป็นปลายนิ้วเท้าไม่รู้อะไรมันไปกดทับเส้นประสาทมาตอนวิ่งนะ
อ๋อ จะชอบเป็น
อ่าเป็น
อา เห็นคุณเคยพูดอยู่
นิ้วนิ้วชาคุณเชื่อไหมฮะว่าโรคเหน็บชาเนี่ยนะเคยทำให้คนไทยเนี่ยเสียชีวิตมามากกว่าโรคอหิวาอีก
ครับ โอ้โฮ ถามจริง
ใช่มันขึ้นอยู่กับอาหารการกิน
อ๋อ
มันขึ้นอยู่การกินของคนสมัยใหม่แต่ไม่ได้ใหม่ในสมัยปัจจุบันนะ
ครับ
สมัยใหม่ในที่นี้อาจจะแบบเมื่อสักสี่สิบห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
อ่ามันเหมือนกับว่ากินกินกันแบบไม่ได้ใส่ใจอาหารอะไรกันมากเกินไปมันขาดวิตามินวิตามินอะไรแบบนี้
อืม ขาด อา ขาดสารอาหารตรงอื่นไป
อ่า ใช่วันนี้วันนี้เราจะมาเล่ากันเรื่องเรื่องนี้แหละนะว่าโรคเหน็บชาเนี่ยโอ้โหทำไมทำให้คนเสียชีวิตมากกว่าอหิวาตกโรคอีก
อื้อฮือ
นะอันนี้เนี่ยเอามาจากหนังสือประมวลบทความนายแพทย์ยงชุติมามีบทความชื่อหนึ่งนะว่าทำไมต้องปฏิรูปอาหารการกินของชาติ
อืม
บทความนี้เนี่ยตีพิมพ์ในแถลงการสาธารณสุขเล่มสิบสามอันดับสิบ
ครับ
อ่าไม่ใช่แถลงการสาธารณสุขเล่มสิบสามอันดับ
อืม
วันที่สิบมกราคมสองสี่แปดศูนย์
อืม ติดกัน
ขณะนั้นเนี่ยนายแพทย์ยงเนี่ยเป็นนายแพทย์ตรวจการสาธารณสุขเนื้อหาของบทความดังกล่าวเนี่ยสร้างความประหลาดใจว่าครั้งหนึ่งคนไทยเนี่ยเสียชีวิตจากโรคเหน็บชามากกว่าโรคอหิวาซะอีก
อื้อฮือ
นะมีตารางแสดงขึ้นมาเนี่ยนะฮะปีสองสี่เจ็ดห้า
ครับ
เหน็บชาเนี่ยตาย หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า คน
อื้อฮือ
อหิวาตายสามสิบเอ็ด
โอ้โฮ หลายเท่าเลยนะครับ
ปีสองสี่เจ็ดหก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ที่ตายเพราะเหน็บชานะ
ครับ
แต่อหิวาเนี่ยยี่สิบสี่
โอ้โฮ
สองสี่เจ็ดเจ็ดเหน็บชาตาย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด
อื้อฮือ
อหิวาตายเจ็ด
อ๋อ อหิวาต์นี่ค่อย ๆ ลด
อ่าสองสี่เจ็ดแปด
ครับ
เหน็บชาเนี่ยตายไป สามพันสี่ร้อยสิบเก้า
อื้อฮือ
อหิวาเนี่ยตายไป สองพันเก้าร้อยแปด อ่าอันนี้ก็เริ่มตีตีติดขึ้นมาแล้ว
ครับ
แต่ปีสองสี่เจ็ดเก้านะเหน็บชาเนี่ยตายไป สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม อันเนี้ยปีเนี้ยอหิวาแซงแล้วเป็น สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก
แต่จริง ๆ โอ้โฮ โรคเหน็บชาผมก็งงว่าทำให้คนตายได้เลยเหรอครับ
ใช่ไม่ไม่มันไม่ได้ตายเพราะว่าเหน็บชาแล้วตายแต่มันตายเพราะว่าอาจจะขาดวิตามินซึ่งวิตามินตัวนี้มันจะทำให้คนเป็นเหน็บชาคุณเข้าใจคุณเข้าใจป่ะ
ก็ คือ คือเอาง
มันขาดวิตามินเนี่ยร่างกายขาดวิตามิน
อาก็คือเป็นเหน็บชาง่ายอะไรอย่างงี้เหรอ?
อ่าแต่บังเอิญว่าวิตามิน บี ที่ขาดไปเนี่ยมันจะทำให้เป็นเหน็บชาได้ด้วย
แล้วจะตายได้ยังไงครับ?
เข้าใจไหม มันไม่ได้ตายเพราะเอามันตายเพราะขาดวิตามินบี
อ๋
ไง
อ
มันไม่ได้ตายเพราะว่าโอ๊ยเป็นเหน็บชาคุณไม่ใช่คุณนั่งขัดสมาธิแล้วเป็นเหน็บชาตายมันไม่ใช่อย่างนั้น
ก็นั่นแหละ ผมเข้าใจอย่างงั้น
อ่าแต่เขาอาจจะตีรวมว่าไอ้ถ้าคุณขาดวิตามิน บี เนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นเหน็บชาได้
อื
แบบนี้
ม
นะจากตารางข้างต้นเนี่ยให้แสดงเห็นว่าระหว่างปีสองสี่เจ็ดห้าถึงสองสี่เจ็ดเก้าเนี่ยจำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคเหน็บชาเนี่ยรวมๆแล้ว เก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คนนะคุณเสียชีวิตด้วยอหิวาเนี่ยแค่
โอ้โฮ
หกพัน สี่ร้อยสี่สิบหก คน เรื่องนี้นายแพทย์ยงเนี่ยอธิบายว่าสยามเรามีโรคเหน็บชามาก
อืม
แต่เนื่องจากไม่สเปค เอ่อ สเปคคูล่า นะ หรือว่าลดผลอย่างอหิวาจึงไม่มีใครแบบใส่ใจ
เอออย่างไอไอฮิวาแต่ละโรค
มันเป็นโรคระบาด
ยังเป็นโรคระบาดแล้วมันบูมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คนก็เลยลืมตรงนี้ไป
อืมเป็นโรคระบาดใช่ อ่า
นั่นเอง
พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ